เราอยู่กันในหน้าที่ หกสิบห้า ค่ะ มาดูกันที่ข้อที่ สิบ ค่ะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นข้อสุดท้ายของบทนี้ด้วยค่ะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชายเศษหกส่วนเจ็ดของจำนวนนักเรียนหญิง ถ้ามีนักเรียนหญิง หนึ่งร้อยห้า คน โรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ในขั้นแรกเลยนะคะ เขาให้จำนวนนักเรียนหญิงมา เราก็บอกมาว่ามีนักเรียนชายอยู่เศษหกส่วนเจ็ดของจำนวนนักเรียนหญิง เพราะฉะนั้น เราต้องหาจำนวนนักเรียนชายก่อนค่ะ ในขั้นแรก หาจำนวนนักเรียนชาย พอหาจำนวนนักเรียนชายได้แล้วนะคะ ก็เอามารวมกับจำนวนนักเรียนหญิงค่ะ เพื่อที่จะหาจำนวนนักเรียนทั้งหมดค่ะ ในขั้นที่สองคือหาจำนวนนักเรียนทั้งหมด ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะ ก็จะเขียนได้ว่าเศษหกส่วนเจ็ดคูณกับหนึ่งร้อยห้า เพื่อหาจำนวนนักเรียนชายนะคะ จากนั้นก็เอามาบวกกับจำนวนนักเรียนหญิงคือ หนึ่งร้อยห้า คนค่ะ ก็จะเป็นจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่โจทย์ถามนะคะ เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์กันค่ะวิธีทำในขั้นแรกจะมาหาจำนวนนักเรียนชายก่อนค่ะ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชาย เศษหกส่วนเจ็ดของจำนวนนักเรียนหญิง ถ้ามีนักเรียนหญิง หนึ่งร้อยห้า คน จะมีนักเรียนชาย ก็เอาเศษหกส่วนเจ็ดมาคูณกับหนึ่งร้อยห้าค่ะ ซึ่งเจ็ดตัดเจ็ดได้หนึ่งครั้ง เจ็ดตัดหนึ่งร้อยห้าได้ ทั้งหมด สิบห้า ครั้งค่ะ ก็จะได้หกคูณสิบห้า ซึ่งหกคูณสิบห้าก็จะเท่ากับ เก้าสิบ คน แสดงว่ามีนักเรียนชายเนี่ยคิดเป็นทั้งหมด เก้าสิบ คนนะคะ ต่อมามาหาในขั้นตอนที่สองคือหาจำนวนนักเรียนทั้งหมด เขียนดังนั้นได้เลยค่ะ ดังนั้น โรงเรียน นี้ มี นักเรียน ทั้งหมด ก็เอา หนึ่งร้อยห้า คือจำนวนนักเรียนหญิงค่ะ มาบวกกับจำนวนนักเรียนชายคือ เก้าสิบ บวกกันแล้วได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนค่ะ อ่า แล้วเราก็อย่าลืมที่จะตอบเป็นเลขไทยด้วยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะในข้อที่สิบนะคะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะ ที่เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ